สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งโดยสถานการณ์วันนี้นั้นก็มีเรื่องของตู่จตุพรนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ออกมาหาราคาอย่างไม่เว้นวายกันเลยทีเดียวทนฟังสักเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมถามมีเรื่องอะไรเหรอหลังจากรอบก่อนครับท่านแลมโบ้เสกสกลนั้นได้ทำการไปขึ้นเวทีรทสชนั่นเนี่ยแล้วก็ปราศัยลั่นว่าจะได้สสอีสานไหมก็ได้ทำการบอกว่าไม่ต้องห่วงแลมโบ้กับจตุพรพรหมพันธ์จัดให้แล้วอะไรประมาณนี้ก็สร้างความฉงนงนงวดให้กับประชาชนทั้งหลายอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมรวมถึงตอนนี้เว้ยเฮ้ยถามมีเรื่องอะไรโดยน้องของโบอีสานครับท่านนักสาบานหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจนะเนี่ยสวนสสเพื่อไทยปกป้องเศรษฐาแล้วก็เผยจตุพรพรหมพันธ์ครับท่านเตรียมแฉอีกด้านหนึ่งอะไรประมาณนี้แล้วก็โวว่าเดือดแน่นอนนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ออกมาจากนายอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งผมนั้นจำชื่อไม่ได้ถามทำไมจำชื่อไม่ได้มันไม่มีอะไรให้น่าจำนะครับท่านผู้ชมสำหรับเรื่องนี้ก็ต้องติดตามแต่ที่น่าสังเกตก็คือว่าเนี่ยน้องโบอีสานนะครับท่านผู้ชมรู้ได้อย่างไรนะเนี่ยหลังจากเผยจตุพรเตรียมแฉประวัติอีกด้านหนึ่งอะไรประมาณนี้ก็ส่งผลให้ตอนนี้ประชาชนทั้งหลายนั้นคลางแคลงใจอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวนะครับตอนแรกออกมาตีกินเพื่อไทยตีกินทักษิณแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าแล้วก็รู้สึกว่าไม่ประสบความสำเร็จนะครับท่านผู้ชมพูดเคียงข้างกับไอ้นกเขาอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นสลิมลอดช่องเป่านกหวีดเคียงคู่กับสุเทพมาอย่างเนิ่นนานกันเลยทีเดียวนั้นพร้อมกันนี้ประชาชนทั้งหลายนะเนี่ยผมไปสอบถามมาเว้ยเฮ้ยเขาบอกว่าหมั่นไส้ถามอย่าหมั่นไส้ผมเลยนะมาบอกไม่ใช่น้องหนูถามใครจตุพรแล้วก็นกเขาอะไรประมาณนี้นะครับปมอะไรเหรอบอกว่ารำคาญเสียงหัวเราะมันอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวอะไรประมาณนี้ผมก็บอกว่าดีนะหรือจะไม่ดีนะก็ช่างมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมประชาชนบางส่วนก็สวนนะเนี่ยเฮ้ยจตุพรยังมีราคาอยู่อีกเหรอผมก็บอกว่ามีเขาบอกว่ามีตรงไหนไอ้เราก็บอกว่าเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขาออกมาฉาทุกวันเขาก็สวนผมกลับมานะครับท่านผู้ชมสำหรับป้าคนนั้น สวนว่าอะไรสวนขนาดว่าจตุพรเนี่ยไปนำหาเสียงอะไรประมาณนี้นะครับรอบก่อนนี้ก็ยังแพ้ไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือโดยตู่จตุพรครับท่านเตือนเศรษฐาทวีสินเนี่ยรับมือให้ดีแล้วก็เจอปัญหาทุกขลาภแน่อะไรประมาณนี้หลังเปิดหน้าเข้าการเมืองนะครับก็โดนชาวเน็ตแห่แนะเว้ยเฮ้ยจตุพรฟังอยู่อย่ายิ้มหัดดูตัวเองก่อนถามทำไมจ้าต้องดูตัวเองก่อนเว้ยเฮ้ยก่อนที่จะไปเตือนชาวบ้านชาวช่องไปเตือนเศรษฐาทวีสินนี้แล้วก็ทำชาวเน็ตเอะใจครับท่านเอ้ยอันนี้ตั้งใจสกัดเพื่อไทยเพื่อให้ประยุทธ์เป็นนายกต่อหรือไม่อะไรประมาณนี้ผมก็บอกว่าไม่จริงหรอกนะแล้วยังไงต่อแต่ดูแล้วเหมือนล้มเหลวนะครับสาเหตุก็คืออาจจะไร้ราคาหรือเปล่าไม่แน่ใจขนาดตัวมันเองไปช่วยพรรคหาเสียงนั้นพรรคใดพรรคหนึ่งนั้นยังแพ้ยับเยินไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีด้านเพื่อไทยณัฐวุฒิใสยเกื้อก็ไม่ได้ออกมาลดตัวโต้นะครับท่านผู้ชมสำหรับนายตู่จตุพรพรหมพันธ์อะไรประมาณนี้ก็ไม่ที่ดีครับท่านหรือจะไม่ดีนะก็ช่างไปก่อนส่วนตอนนี้เว้ยเฮ้ยอีสานโพนะเนี่ยชี้คนอีสานอยากจะให้อุ๊งอิ๊งเป็นนายกรัฐมนตรีโดยมากถึง 33.4% นะครับท่านผู้ชมแล้วก็รองลงมาเป็นพรรคสุดารัตน์ก้าวไกลภูมิใจไทยส่วนพรรคประยุทธ์นี้อยู่ที่4ที่5นะครับท่าน 11.1% อะไรประมาณนี้ก็ต้องติดตามว่าจะมีนายเสรีวงษ์มณฑาอะไรออกมาดิ้นอีกหรือไม่นั้นผมก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านแต่เดี๋ยวก่อนวันนี้จะพลาดไปไม่ได้เลยสำหรับเรื่องของชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นะครับท่านผู้ชมซึ่งไปเจอกับสันขวานและไม่ใช่โอ้ยไอ้ตายแล้วขออภัยอ่านข่าวผิดนะครับท่านผู้ชมจำผิดไม่ได้อ่านผิดเพราะยังไม่ได้เปิดไอ้นี้ถามมีเรื่องอะไรโดยหลังจากสันทนาเว้ยเฮ้ยได้เตรียมการนะเนี่ยไปยื่นที่ผบชน.อะไรสักอย่างหนึ่งบชน.และเป็นอย่างไรให้ไปติดตามเรื่องชูวิทย์นั้นเนี่ยว่าทำไมคดีไม่คืบหน้าหรือไม่อย่างไรนั้นก็น่าจะใช่นะครับท่านผู้ชมและเป็นอย่างไรจ้าชูวิทย์ก็ปีมาเลยเว้ยเฮ้ยโดยเดือดไม่หยุดยั้งชูวิทย์ปีเข้าหาสันขวานไอ้ไม่ใช่สันทนะโอ้ยขอโทษอ่านผิดแล้วก็โดนลูกน้องล็อกไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมถึงกับขั้นถอดเสื้อแล้วก็ใส่นวมท้าแล้วเป็นอย่างไรนั่นเนี่ยโดยชูวิทย์ถ้าจำไม่ผิดนะครับท่านผู้ชมใส่นวมมุมดำแล้วเป็นอย่างไรแล้วก็โยนนวมอีกอันหนึ่งให้สันทนะสันทนะสู้ใช่ไหม สู้ที่ว่านี่ก็คือหลบเข้าไปข้างในอย่างรวดเร็วกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมมีการบอกกันนักข่าวแบบนั้นแบบนี้อย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้ก็โดนชูวิทย์โต้เฮ้ยประมาณอันนี้คำสุภาพแล้วนะเนี่ยกระบืออะไรประมาณนี้ผมก็อยากจะเดินไปห้ามเขานะแต่ว่าไปไม่ทันถามทำไมเพิ่งตื่นนะท่านผู้ชมตอนนั้นแล้วก็บอกว่าเฮ้ยอย่าฝอยเนี่ยมาเจอกับตัวตัวดีกว่าอะไรประมาณนี้เป็นวิถีลูกผู้ชายแล้วเป็นอย่างไรมาใช่ไหมไม่ใช่เว้ยเฮ้ยเก่งแต่ปากหรือเปล่านั่นก็เป็นที่จับตามองนะครับท่านผู้ชมสำหรับเรื่องนี้ก็ไปที่ทุเรศสิ้นดีเหลือเกินหรือเปล่านั้นไม่มีในข่าวนะครับท่านผู้ชมแต่เจอชูวิทย์ปุ๊บแม่มึงเอ้ยถอยหลังอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวรวมถึงตอนนี้เศรษฐาทวีสินครับท่านฟาดในตู่รายวันไม่ใช่ฟาดประยุทธ์รายวันนะครับท่านผู้ชมหรือเปล่านั้นก็อาจจะใช่ถามปมอะไรจ้าหลังจากที่นั้นเนี่ยเมื่อวานนี้ตู่อันไตเว้ยเฮ้ยโดนนักข่าวถามเนี่ยเศรษฐาทวีสินมานี้แล้วจะเป็นอย่างไรประยุทธ์ครับท่านไม่รู้ว่าโชว์เด๋อโชว์ด่าหรือเปล่าถามเศรษฐาทวีสินคือใครผู้สื่อข่าวก็บอกว่าคือนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จอะไรประมาณนี้ส่งผลให้ตู่อันไตเว้ยเฮ้ยถึงขั้นรับไม่ได้กันเลยทีเดียวนะเนี่ยถามปมไหนได้บอกว่าประเทศเนี่ยไม่ใช่ธุรกิจอะไรประมาณนี้นะแล้วถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนี่รู้สึกว่ามันจะหลุดคำว่า เราควรจะเราเคยได้ยินเศรษฐศาสตร์อะไรพวกนี้ใช่ไหมแต่นี่ธุรศาสตร์ธุรกิจศาสตร์อะไรประมาณนี้ผมก็ไม่เข้าใจนะครับท่านผู้ชมถามเพราะอะไรมันพูดไม่ค่อยรู้เรื่องครับท่านก็เป็นที่น่าจับตามองอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวโดยหลังจากที่โดนเศรษฐาทวีสินเนี่ยสอนมวยนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าตอนนี้ประยุทธ์รู้ตัวเองหรือยังถามรู้เรื่องอะไรรู้หรือยังว่าเขาแซะนั้นไม่อาจแน่ใจเว้ยเฮ้ยโดยเศรษฐาทวีสินโต้ประยุทธ์เนี่ยผมตอบไม่ได้หรอกว่าผมมีดีตรงไหนเพราะอะไรเพราะพ่อแม่ผมสอนมาไว้แบบนี้นะครับพ่อแม่ผมสอนไว้แบบนี้ผมไม่ตอบคำถามนี้ผมตอบไม่ได้ต้องให้คนอื่นมาบอกอะไรประมาณนี้ก็แนะนำเว้ยเฮ้ยประยุทธ์มึงซื้อปลาเกล็ดขาวอบกรอบไปดีกว่าถามทำไม เพื่อเสริมสร้างเซลล์มันสมองนะครับท่านผู้ชมมีแคลเซียมมีโปรตีนอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวควบคู่ขนานมากับเม็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วก็ลูกหยีฉาบนะครับท่านผู้ชมลูกหยีกวนมีทุกอย่างยกเว้นของที่ไม่มีเอ้ยบางคนก็ถามนะเนี่ยแล้วทุกอย่างที่ของมีทุกอย่างยกเว้นของที่ไม่มีมันคืออะไรเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเสื้อ Nut View โนสลิมตัว400 บาทพร้อมส่งอินทผลัมมีพร้อมทุกอย่างครับท่านก็สั่งสินค้ากันเข้ามาได้500 กรัม240 บาท250 กรัม140 บาทค่าส่ง40 บาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีเสื้อ Nut View โนสลิมตัว400 บาทพร้อมส่งก็กราบขอบพระคุณงามๆมาณที่นี้นะครับท่านผู้ชมสำหรับการอุดหนุนก็มาเริ่มกันต่อเลยเว้ยเฮ้ยโอ้ยสันทนะเนี่ยไม่กล้าจริงนี่หว่าก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยได้ทำการโอดโอนั่นเนี่ยบอกไม่ต้องถึงผมหรอกแล้วถึงยังไงต้องถึงใครอะไรประมาณนี้ก็ได้ดันมีลูกน้องนะครับท่านผู้ชมคนหนึ่งแล้วเนี่ยหลังจากชูวิทย์ปีเข้ามาแล้วเป็นอย่างไรก็ได้มีการจับตรงนี้เล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมดีว่าไม่โดนชูวิทย์สวนไปซะก่อนส่วนสันทนะครับท่านไม่รู้ว่าเป็นสันอะไรแล้วตอนนี้นะครับท่านผู้ชมหนีอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวหรือไม่นั้นก็เลดอิทบีข้ามผ่านมันไปครับท่านส่วนตอนนี้เว้ยเฮ้ยสถานการณ์ยุ่งเหยิงไม่หยุดหย่อนแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่อีสานโพนั้นเนี่ยเผยคนเลือกอุ๊งอิ๊งเป็นนายกทิ้งห่างประยุทธ์ลิบลับไม่หยุดยั้งก็ส่งผลให้ตอนนี้ทั้งไอ้โบ้เสกสกลครับท่านนักหักสาบานหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจ แล้วก็อีกบรรดาริ้วล้อหลายๆตัวนะครับท่านผู้ชมได้ออกมาดิ้นพ่านอย่างไม่หยุดยั้งส่งผลให้ตอนนี้เป็นอย่างไรก็ได้ออกมาบอกนะเนี่ยโดยโบ้เว้ยเฮ้ยอดีตเคยกลับคำสาบานมีเรื่องอะไร โดยโบ้เว้ยเฮ้ยซัดกับเต้นณัฐวุฒิใสยเกื้อแล้วก็เพื่อไทยเนี่ยไล่เศรษฐาทวีสินถอนตัวไปหากรับคำวิจารณ์ไม่ได้อุ้ยมึงน่าจะไปบอกประยุทธ์ก่อนนะเนี่ยถามทำไมโดยตอนแรกมันบอกสวัสดีพี่น้องประชาชนที่ไม่เคารพนะฮะมีเรื่องอะไร รู้ไหมเนี่ยผมไม่ด้อยค่าคนอื่นแล้วจากนั้นเป็นอย่างไรจ๊ะก็ทำการแบบที่คาดคิดไว้นะครับท่านผู้ชมอะไรกันว่าเนี่ยอยู่มา7 8 9 ปีทักษะในการพูดแล้วก็พฤติกรรมอะไรนั้นดูเปลี่ยนแปลงไปเยอะหรือไม่นั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมบางคนก็บอกว่าเนี่ยเข้าข่ายเหลิงอำนาจแล้วแล้วเป็นอย่างไรต่อแล้วก็เอาแล้วเว้ยตอนนี้เว้ยเฮ้ยไม่รู้ว่าโดนฟ้าลงทันหรือเปล่าไม่แน่ใจโดยตู่อันไตครับท่านเอาแล้วโดนอะไรวะเนี่ยมือบวมเหตุนิ้วล็อกไม่รู้ว่ามันเป็นล็อกแล้วลืมกุญแจระบายน้ำหรือเปล่าของอัศวินนั้นไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมโดยตู่นิ้วล็อกเว้ยเฮ้ยมือบวมแล้วก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวก็หายแล้วอย่างไรต่อแล้วก็แซะตัวเองพูดมากไปมั้งอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่ไม่น่าจับตามองครับท่านผมเห็นแล้วผมก็กินข้าวไม่ลงกันเลยทีเดียวนะเนี่ยส่วนตู่อันไตเว้ยเฮ้ยอ้อนชาวอุดรนะเนี่ยไม่รักตู่แต่เขาเขียนว่าลุงนะครับท่านผู้ชมแต่ผมไม่สามารถอ่านลุงได้บอกว่าเนี่ยไม่รักประยุทธ์แล้วจะไปรักแมวที่ไหนนี่ตู่ถามนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ย้ำคนไทยอย่าแตกแยกอะไรประมาณนี้ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันนะเนี่ยด้วยความสามัคคีอย่าแตกแยกกันอะไรประมาณนี้ก็เป็นที่โดนทัวร์ลงยับนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไม่รู้ว่ายับขนาดที่จะต้องเอาไปรีดผ้าหรือไม่เพราะได้มีการสกัดชาวบ้านชาวช่องนะเนี่ยที่จะมาฟังประยุทธ์หรือไม่อย่างไรนั้นไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมสำหรับมวลชนบางส่วนที่ไม่เห็นด้วยนั้นแล้วเป็นอย่างไรก็โดนกายของตู่อันไตครับท่าน ให้ถอยไปอย่างงู้นอย่างนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีเว้ยเฮ้ยแล้วก็อันนี้ไอ้ตู่ข้องใจทำไมเกียรติทหารลั่นไม่มีจะลำบากโอ้ยว่ามีนี้จะลำบากมากกว่านี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็อารมณ์ดีถ่ายรูปทำท่าดอกไม้เบ่งบานกราบขออภัยอีกรอบหนึ่งนะครับท่านผู้ชมมันทำท่าแบบเนี้ย โอ้โหผมเห็นหน้าตัวเองแล้วผมก็ยังรับไม่ค่อยได้เลยนะครับขออภัยโดยเราต้องแบ่งปันนะครับท่านผู้ชมมีอะไรดีๆเราต้องแบ่งปันโดยผมเห็นอะไรไม่ดีนั้นเราก็ต้องแบ่งปันครับท่านขยายกันไปเพราะไม่รู้ว่ามันทำได้ยังไงนะครับท่านผู้ชมโดยอายุก็60-70แล้วนะเนี่ย69จะเข้า70แล้วมานั่งทำเดือทำดาแบบนี้กสันอยากเป็นนายกอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมท่ามกลางตอนนี้ไม่รู้ว่าจะได้กลับเข้าสภามาอีกหรือไม่สาเหตุคืออีสานโพครับท่านหลังจากที่ผมได้ตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับอีสานโพมาอย่างชั่วนาตาปีนั่นเนี่ยว่าทำไมชื่อของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นี้ขึ้นทะลุเพดานมาทุกรอบเลยและยังไงมันสวนกับโพอื่นๆอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมเลือกตั้งในกทมบอกเป็นเจ้าแม่กทมอย่างนั้นอย่างนี้แล้วได้คะแนนเท่าไหร่สำหรับไอ้คนลงสมัคร นาวากาศเอกอะไรสักอย่างหนึ่งนะเนี่ยได้คะแนนน้อยกว่ารจนาอีกนะครับท่านผู้ชมได้หลัก 70,000 60,000 อะไรประมาณนี้โอ้ยก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือโดยอีสานโพเผยคนอีสานเลือกอุ๊งอิ๊งเป็นนายกทิ้งห่างประยุทธ์ลิบลับไม่หยุดยั้งแล้วก็ชี้ให้ความสำคัญนโยบายขึ้นค่าแรงแล้วก็เงินเดือนขั้นต่ำรองลงมาคือนโยบายการแก้หนี้แล้วก็การพักหนี้นะครับท่านผู้ชมส่งผลให้ตอนนี้เฮ้ยเสรีวงษ์มณฑาถามทำไมแอบดูอยู่หรือเปล่าเนี่ยถ้าแอบดูอย่ายอมนะเนี่ยต้องทำอย่างไรไม่รู้เหมือนกันว่ะหลังจากที่นายเสรีเคยออกมาโว บอกว่า 300,000 เสียงในกรุงเทพนั้นมีคุณภาพกว่า10 ล้านเสียงในต่างจังหวัดนะครับท่านผู้ชมและประชาชนก็สงสัยเว้ยเฮ้ยถามว่าเนี่ย 300,000 เสียงของมึงเนี่ยหายไปไหนถามเรื่องอะไรตอนเลือกผู้ว่านะครับท่านผู้ชมไอ้คนที่มันเชียร์นั้นก็แพ้ไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวตอนแรกผมอาจจะไปเลือกคนที่ กำลังใจนั้นแล้วนะครับท่านผู้ชมที่ไม่ใช่คุณชัชชาติแล้วเป็นอย่างไรพอเห็นเสรีเชียร์ปุ๊บเปลี่ยนเลยครับท่านเพราะว่าไม่เลือกเราเขามาแน่อะไรประมาณนี้ก็ยังคงใช้มุกเดิมๆนะครับท่านผู้ชมสำหรับพวกนี้ก็ let it be ช่างกันมันไปก่อนครับท่าน ส่วนตอนนี้มาที่เรื่องของนายไตรรงค์นะครับท่านผู้ชมหลังจากเดือดาไม่หยุดยั้งเป็นอันเตอร์ยุคตกค้างครับท่านเป็นนักปราศัยอะไรของมันก็ไม่อาจแน่ใจอันนี้พ่อผมเคยเล่าให้ฟังนะเนี่ยไม่ใช่เคยเล่าเมื่อสักประมาณเมื่อคืนอะไรประมาณนี้บอกว่าเนี่ยไตรรงค์แต่ก่อนเป็นดาวปราศัยนะแล้วก็โอ้โหเป็นดาวซินไอ้ดาวอะไรสักอย่างหนึ่งน่าจะเป็นแบบนั้นมากกว่านะครับท่านผู้ชมเพราะไตรรงค์นี้ไม่เคยได้สวาย ที่มันพูดนี้เข้าถึงหูผมนี้ก็มีแต่เรื่องพินาศพินาศนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรโดยถ้าเกิดดาวเด่นในการอภิปรายหรือว่าในการปราศัยนี้ยกให้1สมัครสุนทรเวช2เฉลิมอยู่บำรุงนะครับท่านผู้ชมแล้วก็3ณัฐวุฒิใสยเกื้อส่วนตู่จตุพรล่ะโอ้ยอันนั้นเห็นแล้วกินข้าวไม่ค่อยจะลงนะครับท่านผู้ชมถามทำไมไม่รู้เหมือนกันครับท่านป้าผลลุงข้างบ้านบอกแบบนี้แต่ที่แน่ๆฟันธงถามใครฟัน โดยศรีสุวรรณมาแล้วเว้ยเฮ้ยฟันธงไตรลงใช้สถาบันหาเสียงผิด 100% อันนี้มาจากอะไรวะเนี่ยศรีสุวรรณนะครับท่านผู้ชมข่าวสดส่งเข้าประกวดแล้วก็ชี้เมธีลาบานูร้องเพลงประชาธิปัตย์ไม่ขัดกฎหมายอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ศรีสุวรรณก็ออกมาดิ้นเฮือกดิ้นพ่านไม่หยุดยั้งพร้อมกันนี้นะเนี่ยรู้สึกว่าศรีไก่สนธิยาสวัสดีนะครับท่านผู้ชมได้ไปยื่นเรื่องว่าณัฐวุฒิใสยเกื้อเนี่ยเฮ้ยมีอันนั้นถูกกฎหมายหรือไม่ที่มาช่วยเพื่อไทยหาเสียงเพราะอะไรจ้าเพราะตอนนี้กลับมาแล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับบุคคลอันทรงพลังอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวเมื่อปี 62 ในการนำทัพหาเสียงได้แก่ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจอาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลช่อพนิกานะครับท่านผู้ชมและเป็นอย่างไรจะมาช่วยนะเนี่ยหาเสียงอะไรประมาณนี้ก็ส่งผลให้พวกของนี้ออกมาอย่างไม่หยุดยั้งหรือเปล่านั้นไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยก็ต้องติดตามครับท่านส่วนหลังจากที่น้องของโบโบเสกสกลนะครับท่านผู้ชมมือสาบานอาชีพนะเนี่ยบอกว่าเนี่ยเตรียมได้เลยนะเนี่ยเตรียมอะไรบอกว่าจตุพรพรหมพันธ์เตรียมแฉอะไรประมาณนี้สำหรับเศรษฐาทวีสินนะผมก็มานั่งนึกกับพ่อผมเมื่อกี้ก่อนถ่ายรายการบอกพ่อถามมีอะไรจ้าลูกน้อยบอกเนี่ยพ่อเนี่ยคิดยังไงเรื่องนี้เฮ้ยมันบอกว่าเนี่ยเผยจตุพรแต่ออกมาแฉแสดงว่ามีการคุยกันเบื้องหลังหรือไม่อะไรประมาณนี้พ่อผมบอกแบบนี้นะครับท่านผู้ชมผมก็บอกว่าเฮ้ยพ่ออะไรวะใจเย็นๆแล้วพ่อผมทำอย่างไรพ่อผมก็บอกว่าเลิกสร้างภาพได้แล้วอะไรประมาณนี้ผมก็บอกครับครับครับพ่อแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าแล้วก็มาอ่านข่าวต่อนะครับท่านผู้ชมโดยย้อนความสักเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านหลังจากโบอีสานนักสาบานมืออาชีพเป็นสสสอบตกแต่ได้เป็นนำทัพในการหาเสียงไม่รู้ว่าพรรคมันไม่มีคนแล้วหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมในการเป็นนำทัพหาเสียงนี้ก็โดนณัฐวุฒิใสยเกื้อครับท่านเย้ยประยุทธ์นะเนี่ยโดนในโบต้มหลอกจนได้ไหนว่าจะมาเป็นแสนแต่ที่แน่ๆเป็นแสนนี่เห็นแต่เก้าอี้ปักหลักนะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ผมต้องโต้ณัฐวุฒิใสยเกื้อนั้นเนี่ยถามโต้เรื่องอะไรไอ้แสนที่ว่านั้นแสนจริงๆครับท่านแล้วก็ไม่ใช่แสนสิริด้วยและเป็นแสนอะไรแสนสหัสกันนะครับท่านผู้ชมก็ยังคงเสลอออกมาไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านสำหรับไอ้โบ้นี้ก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือนะครับท่านผู้ชมแต่มาที่เรื่องไอ้นี้กันก่อนครับท่านโดยตู่จตุพรเว้ยเฮ้ยหิวแสงไม่หยุดยั้งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเนี่ยเฮ้ยยิ่งออกมาดิ้นน่ะยิ่งดีสำหรับนายจตุพรถามทำไมชาวบ้านชาวช่องเขาเริ่มมองแล้วเว้ยเฮ้ยเอ้ยนี่มันแป่งๆนะเนี่ยถามแป่งมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้เสื้อแดงยีสลิมก็เริ่มจะไม่เอาแล้วหรือไม่นั้นช่างมันไปก่อนเตือนเศรษฐาทวีสินรับมือให้ดีได้เจอทุกขลาภแน่หลังเปิดหน้าเข้าการเมืองแล้วก็โวว่าจะมีของเบ้งทางการเมืองอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมมาแฉไอเราก็ไปนั่งนึกว่าเฮ้ยของเบ้งทางการเมืองนี้หมายถึงพลเอกชวลิตยงใจยุทธหรือเปล่าเฮ้ยพอเห็นข่าวน้องโบอีสานนะครับท่านผู้ชมที่ออกมาบอกว่าเนี่ยจตุพรเผยเตรียมแผนเอ้ยไม่ใช่เผยว่าเนี่ยจตุพรเตรียมแฉอะไรประมาณนี้ผมก็เอ๊ะนึกในใจเฮ้ยถ้าเกิดเป็นพลเอกชวลิตยงใจยุทธนี้เขาคงจะไม่ลดตัวลงมาอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมในการที่จะทำอะไรแบบนี้ก็ไปที่จับตามองครับท่านว่ารับงานใครมาหรือไม่อย่างไรอะไรประมาณนี้อันนี้เป็นการตั้งคำถามนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีส่วนในตู่อันไตครับท่านอ้อนชาวอุดรไม่รักลุงแหม ไม่รักประยุทธ์ตัวมันเองแล้วเนี่ย แล้วจะไปรักแมวที่ไหนย้ำคนไทยอย่าแตกแยกอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็เป็นคำพูดที่พ่นออกมาจากประยุทธ์ครับท่านไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีถามเรื่องประยุทธ์ใช่ไหมไม่ใช่ว่ะข่าวต่อไปนี้ก็ไม่รู้ว่าจะอะไรดีนะครับท่านผู้ชมอ้าวมาที่เรื่องไตรรงค์ดีกว่าเว้ยเฮ้ยหลังจากแนะนำประชาชนทั้งหลายครับท่านลั่นเวทีโคราชกันเลยทีเดียวเนี่ยอย่าลืมว่าเนี่ยเราต้องเลือกพรรคไทยรักไทยแล้วก็ลั่นจิบหายแล้วกูอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมส่งผลให้ตอนนี้นั้นอาจจะคารางกระสังนะครับท่านผู้ชมแต่นี้เดือดต่อเว้ยเฮ้ยนายไตรรงค์ครับท่านหลังจากอยู่เป็นสาวกประชาธิปัตย์มาชั่วนาตาปีแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรจ้าเริ่มออกมาแฉบ้านเก่าแล้วเว้ยเฮ้ยโดยไตรรงค์สาวไส้ประชาธิปัตย์นะเนี่ยแค่เลือกตั้งกรรมการบริหารยังต้องยัดเงินเลยเนี่ยซัดอุดมการณ์อ่อนนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยยัดเงินอะไรเนี่ยยัดเงินในการเลือกแฉแค่เลือกกรรมการบริหารยังต้องยัดเงินเว้ยเฮ้ยโดยไตรรงค์สวนจุลินทร์ครับท่านลักษณะวิสิทธิ์ผู้ซึ่งไม่มีเสน่ห์ทางการเมืองหรือไม่นั้นไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมว่าพรรคไหนจ้องตกปลาในบ่อเพื่อนคงชั่วน่าดูอะไรประมาณนี้ลั่นใครจะโดนตกได้แต่ละคนมีเงินแล้วก็บอกว่าเนี่ยคนที่หนีออกจากประชาธิปัตย์เนี่ยเพราะอุดมการณ์อ่อนนะครับแล้วก็แฉแค่เลือกตั้งกรรมการบริหารเนี่ยยังต้องรับเงิน แจกเงินอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมยังต้องยัดเงินอะไรประมาณนี้ไม่รู้ว่ามันออกมาบอกว่าเนี่ยตัวเลข100,000อะไรหรือเปล่านะผมก็ไม่เชื่อนะครับท่านผู้ชมไตรรงค์มาพูดแบบนี้ได้อย่างไรเนี่ยมาต่อว่าประชาธิปัตย์ได้ไงเดี๋ยวผมยอมใช่ไหมวะอ๋อไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมแต่ยอมที่ว่านี้ต้องยอมให้ชวนหลีกภัยคนหนึ่งครับท่านถนนกูอยู่ไหนถนนอยู่ไหนหลังจากที่ได้ออกมาเริ่มตีกินแล้วนะครับท่านผู้ชมเรื่องอะไรจ้าเรื่องถนนครับท่านว่าสมัยยิ่งลักษณ์ชินวัตรไม่ให้งบอะไรประมาณนี้ส่งบุญทรงเตริยาภิรมย์ครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นี้มาคุมชัชชาติสิริพันธ์อีกนี้ใครเชื่อได้นี่ก็ต้องไปเช็คตรงนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้ออกบอกมาเรื่อยๆเลยนะเนี่ยสำหรับไตรรงค์คนที่ออกจากประชาธิปัตย์ต้องไปถามพวกเขาดูว่าทำไมถึงออกเพราะประชาธิปัตย์ไม่สามารถรักษาอุดมไม่ใช่ใช่อุดมการณ์เดิมไว้ได้ตั้งแต่หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชเสียไปอุดมการณ์ก็อ่อนลงเรื่อยๆนะเนี่ยเลือกตั้งกรรมการบริหารไม่เคยซื้อเสียงแต่ระยะหลังซื้อเสียงกันคนละแสนสองแสนและได้ยินข่าวยัดเงินบางคนไปถึงล้านแล้วอะไรประมาณนี้คนอย่างผมจะอยู่ได้อย่างไรถ้าพรรคตกต่ำอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมบุ้ยแบบนี้เขาไม่ค่อยทำกันนะเนี่ยถามไม่ทำกันเรื่องอะไรเรื่องเอาที่เก่ามาแฉอะไรประมาณนี้หรือไม่นั้นไม่รู้เหมือนกันครับท่านพร้อมกันนี้ก็ข้ามผ่านมันไปดีกว่านะครับท่านผู้ชมว่าได้วันนี้เว้ยเฮ้ยเสรีวงษ์มนเท้าไอ้ไม่ใช่โอ้ยตาฝาดอีกแล้วไม่ปรากฏศีรษะนะครับในข่าวถามเพราะอะไรไม่รู้เหมือนกันว่าหายกระบาลไปเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตอนนี้หลังจากที่ประยุทธ์เว้ยเฮ้ยทำการเสลอนะเนี่ยถามเศรษฐาทวีสินเก่งตรงไหนเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยต้องเหมาะสมไม่ใช่ทำเพื่อครอบครัวเดียวนักข่าวก็ถามจี้เลยนะเนี่ยครอบครัวไหนตู่อันไปไม่เป็นก็เจออ๋อมสกาวใจฟาดกลับยับไม่หยุดยั้งครับท่านบอกว่าเนี่ยประยุทธ์เนี่ยหลังถามเศรษฐาเก่งตรงไหนแล้วยังไงบอกคุณมาอยู่จุดนี้ได้ก็เพราะปล้นเข้ามาอะไรประมาณนี้ผมก็สะเทือนใจนะและเป็นอย่างไรต่อไป ก็ต้องโทรมาสั่งซื้อปลากรอบปลาเกล็ดขาวนะครับท่านผู้ชมเม็ดมะม่วงหลายอย่างกันเลยทีเดียวครับท่านผู้ฟังที่เคารพจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีทุกท่านครับผม